สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อมาทดสอบ แล้วก็สาธิต นำเสนอขายสินค้าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับตัวเล็กๆตัวนี้นะฮะปกติเราจะเห็นเป็นตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเราก็มาดู รายละเอียดวิธีการใช้งานว่าจะใช้งานยังไงบ้าง เราก็มาดูสินค้า ตัวนี้นะฮะว่าเป็นไป แพ็กเกจขายก็จะเป็นอยู่ในกรอบแก้วลักษณะตัวนี้ กรอบแก้วเราก็เปิดมาจะมีสาย ยู เอส บี ยู เอส บี ตัวนี้ชาร์จเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ ชาร์จใช้เวลาชาร์จแค่สิบห้านาทีก็เต็มนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะบินได้สิบห้านาทีคราวนี้เราจะเอาตัวนี้ออกก่อน ก็คือว่าตัวตัวชาร์จ แล้วก็เราก็เอาตัวนี้เป็นเป็นตัวฐานยึด ฐานยึดเราก็ได้ ตัวนี้จะตัวตัวบังคับเนี่ยก็จะเป็นตัวบังคับเปิดปิดตัวนี้ทีนี้เราก็ทำการเปิด ทำการเปิดข้างหลังนี้จะเป็นใส่ถ่านธรรมดานะใส่ถ่าน แล้วก็พอเราเปิด on ตัวนี้นี่ก็จะมี left trim right trim ก็ในกรณีที่ ใช้งานต้องต้อง ต้องลองกดดูว่าเกิดจะเอียงซ้ายเอียงขวา ตัวนี้อันนี้ฐานบังคับนี้เราก็ได้เปิดแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวบังคับเวลาเรานี้เวลาจะเปิดตัวนี้ก็จะมีปุ่มสวิตช์เล็กๆตรงประมาณตรงนี้ ให้เปิด อ่าพอเปิดแล้วก็จะมีแสงเป็นไฟ เป็นอย่างนี้นะเป็นแสงเป็นไฟอย่างเงี้ยก็แสดงก็แสดงว่าเปิดละวิธีบังคับเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว บังคับความแรงของของใบพัด อ่าตัวนี้ก็จะเป็นวิธีวิธีการสาธิตนะฮะตัวนี้เรากดก็จะเป็นตัวเพิ่มความแรงของใบพัด อ่าตัวนี้เป็นตัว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 เพิ่มความแรงนะตัวนี้ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหน้าหรือว่าถอยหลังเวลาตอนเครื่องที่บินขึ้นแล้วฮะก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหน้าถอยหลังคราวนี้เราจะลองอ่าบินอ่าขึ้นดูอ่าก็อ่าจับไปที่ตัวตัวนู้นนะฮะ อ่าเราก็จะลองบินขึ้น อันนี้เราจะลองบินขึ้นดูนะครับในการกด